สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแบรนด์มอเตอร์ไซค์โปแลนด์ SHL ครับ ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูคนไทยเท่าไหร่ แต่ว่าประวัติมันยาว แล้วก็มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ที่เราไปค้นคว้ามา คือมันเป็นการเดินทางที่แบบโอ้โหน่าทึ่งมากตั้งแต่เริ่มในโรงงานเหล็กนู่นเลย ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ผ่านอะไรมาเยอะจนไปดังที่อินเดียก็มี
ใช่ค่ะ บริบทสำคัญเลยคือช่วงหลังสงครามในโปแลนด์ ตอนนั้นอุตสาหกรรมส่วนใหญ่นี้รัฐคุมหมดเลยนะคะ แล้วการผลิตมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลย เรื่องของ SHL นี้สะท้อนภาพการเมืองเศรษฐกิจโปแลนด์ยุคนั้นได้ดีมากๆเลยค่ะ ข้อมูลที่เรามีก็จะพาไปดูว่าเขาปรับตัวยังไง เติบโตยังไง แล้วทำไมสุดท้ายถึงหยุดผลิตไป
ใช่ใช่จุดเริ่มต้นก็น่าสนใจมากแล้ว มาจากโรงงานเหล็กนะ ไม่ใช่โรงงานมอเตอร์ไซค์แล้วดันไปเกี่ยวพันกับอังกฤษกับเยอรมนีอีก ส่งออกไปถึงอเมริกา แล้วก็มีการผลิตต่อที่อินเดียยาวๆเลย โอเค งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกเลยก็คือที่ฮุตตาลุดวิกอฟในเมืองเกลเซ่ โรงงานนี้ตั้งมาตั้งแต่ปี 1919 เดิมทีก็ทำพวกเครื่องมือก่อสร้าง เครื่องมือเกษตรอะไรพวกนั้น
ค่ะ
แล้วอยู่ๆ ปี 1938 ก็ตัดสินใจลองทำมอเตอร์ไซค์ดู รุ่นแรกออกมาเป็น SHL 98
98 นี่คือ CC เครื่องยนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้เครื่องยนต์ Villiers 98 cc อันนี้เอามาจากอังกฤษเลย ส่วนชื่อ SHL ก็มาจากชื่อโรงงานนั่นแหละค่ะ สุเคตนิอฟสกาฮุทาลุดวิคอฟ
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าผลิตได้ไม่เยอะนะคะ ไม่ถึงพันคันด้วยซ้ำ คือสงครามโลกครั้งที่สองก็เริ่มซะก่อน
แล้วพอสงครามจบล่ะครับ
พอสงครามจบ โรงงานก็กลายเป็นของรัฐตามระเบียบยุคนั้นไป แต่ว่ารัฐก็ตัดสินใจให้ผลิตมอเตอร์ไซค์ต่อนะคะ ปี 1947 ก็เลยมีรุ่น SHL 125 M02 ออกมา
M02 นี่คือรุ่นที่ 2 ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ มันเป็นการผสมผสานของเก่ากับของใหม่เลย คือเอาเฟรมชิ้นส่วนบางอย่างมาจากรุ่น 98 ก่อนสงคราม แต่ดีไซน์เนี่ยได้อิทธิพลจากDKW RT 125 ของเยอรมนี
อ๋อ รุ่นดังเลยนี่ครับ RT 125
ใช่ค่ะ ดังมาก หลายประเทศเอาไปทำต่อหลังสงคราม แล้วเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง RT 125 เหมือนกัน แต่ผลิตในโปแลนด์นะคะ โดย PZL PCO Pol
ก็คือเอาดีไซน์เยอรมันมาผลิตเครื่องเองในโปแลนด์แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนเดิมบางอย่าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ช่วงแรก ๆ การผลิตก็ยังติดขัดนะคะ ต้องย้ายไปผลิตที่วอร์ซอที่โรงงาน WFM ชั่วคราวด้วยซ้ำ
โอ้ย้ายไปย้ายมา แล้วสุดท้ายได้กลับมาเขียวเซ่ไหมครับ
กลับมาค่ะ กลับมาพร้อมรุ่น M03 ปี 1948 แล้วก็ M04 ปี 1949 โรงงานที่คิวเซ่ก็เปลี่ยนชื่อเป็น KZWM Pomo SHL
แต่ก็ยังใช้ชื่อแบรนด์ SHL เดิม แปลกดีนะครับ ทั้งที่รัฐเป็นเจ้าของแล้ว
ก็อาจจะเพราะชื่อมันเริ่มติดตลาดแล้วมั้งคะ การเปลี่ยนชื่ออาจจะไม่คุ้ม แต่ถึงจะกลับมาผลิตที่ คิวเซ่ได้ก็ผลิต M03 กับ M04 รวมกันไปประมาณ18,500 คัน
แล้วก็มีเรื่องอีก
ใช่ค่ะ เหมือนหนังเลย ปี 1951 ก็มีคำสั่งจากส่วนกลางมาอีก ให้ย้ายการผลิต M04 กลับไปที่ WFM Warsaw อีกรอบจนถึงปี 1954
โห ย้ายกันสนุกเลยนะครับ แล้วที่ WFM มีอะไรพัฒนาขึ้นบ้างครับ
ก็มีรุ่น M05 ออกมาปี 1955 ค่ะ อันนี้พัฒนาขึ้นมีโช้คหน้าแบบ telescopic แล้ว ขี่สบายขึ้นเยอะเลย
อือฮึ
แต่ที่น่าสังเกตมาก ๆ คือช่วงที่ผลิตที่ WFM เนี่ย ชื่อ SHL หายไปเลยนะคะ กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ WFM แทน
อ้าว จริงเหรอครับ
จริงค่ะ อันนี้แสดงให้เห็นชัดเลยว่า ระบบเศรษฐกิจแบบวางแผนจากส่วนกลางตอนนั้นมันมีอำนาจเหนือแบรนด์เหนือโรงงานจริง ๆ
ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ แสดงว่าชะตากรรมของแบรนด์เนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจจากข้างบนล้วนๆเลย แต่แล้ว SHL ก็กลับมาได้ใช่ไหมครับ
กลับมาได้ค่ะ พอเข้าสู่ยุคหลังสตาลิน บรรยากาศมันผ่อนคลายขึ้นปี 1958 การผลิต SHL ก็ได้กลับบ้านที่เคียวเซอีกครั้งที่ KZWM Pomo SHL นั่นแหละ
กลับมาคราวนี้มีอะไรใหม่บ้างครับ
แล้วก็มีรุ่น M06T ตามมา ปรับปรุงโช้คหน้าอีกนิดหน่อย ยอดผลิตก็ดีขึ้นเยอะเลยอย่าง M06T นี่ปีเดียวกว่า 27,000 คัน
โอ้โห กลับมาได้สวยเลย
และรุ่นที่ถือว่าพีคสุดๆ ดังสุดๆ ก็คือ SHL M11 ค่ะ ผลิตช่วงปี 1961 ถึง 1968 รุ่นนี้ผลิตเยอะมาก เกือบเกือบ180,000 คัน
180,000
ค่ะ เยอะจริง ๆ พัฒนาต่อจาก M06T แต่ใช้เครื่องยนต์ 175 ซีซี เครื่อง 175 นี่ถือว่าแรงเลยนะคะสำหรับมอเตอร์ไซค์โปแลนด์ยุคนั้น เป็นรองแค่จูหนักที่เป็นรุ่นใหญ่กว่า
แสดงว่าขี่สนุกขึ้นเยอะเลย
แน่นอนค่ะ แล้วก็ทำให้ส่งออกได้มากขึ้นด้วย มีส่งไปขายถึงอเมริกาเลยนะคะ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น มันมีเรื่องไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นปี 1962
คืออะไรครับ
คือกลุ่ม Escort Group ของอินเดียเนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์ M11 ไปผลิตในอินเดียเลยค่ะ ใช้ชื่อว่า RAJDOOT
RAJDOOT ผมเคยได้ยินชื่อนี้ที่เขาเรียกว่ารถส่งนมในตำนานของอินเดียใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ รุ่นนั้นแหละ มีพื้นฐานมาจาก SHL M11 ของโปแลนด์นี่เอง และผลิตยาวเลยนะคะในอินเดียถึงปี 2005 นู่นเลย
โห ไม่น่าเชื่อ จากโปแลนด์ไปเป็นตำนานที่อินเดียได้ สุดยอดจริง ๆ ครับ
เป็นมรดกโลกที่ไม่คาดคิดจริง ๆ ค่ะ ส่วนที่โปแลนด์รุ่นสุดท้ายจริง ๆ คือ M17 Gazela ผลิตช่วง 1968 ถึง 1970 เครื่อง 175 ซีซีเหมือนเดิม แต่แรงขึ้นอีกนิด มี fairing ดีไซน์ทันสมัยขึ้น ผลิตไปได้ประมาณ 50,000 คัน กำลังดูดีเลยนะคะ แต่ว่า
แต่ก็โดนสั่งปิดอีกจนได้
ถูกต้องค่ะ ปี 1970 การตัดสินใจจากส่วนกลางก็มาอีกครั้ง คราวนี้คือสั่งยุติการผลิตมอเตอร์ไซค์ที่เคียวเซ่ทั้งหมดเลย เพื่อจะรวมศูนย์การผลิตมอเตอร์ไซค์ของประเทศไปไว้ที่ WSK PZL PGZ Świdnik ที่เดียว
โห จบแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญ เกี่ยวกับผลกระทบของการตัดสินใจแบบรวมศูนย์แบบนี้ มันส่งผลต่อแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์กำลังไปได้ดีอย่าง SHL ยังไง แล้วก็ส่งผลต่อคนงานที่โรงงานเคลเซ่ด้วยนะคะ
และทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย เราเห็นการเดินทางที่แบบ โอ้โห เหลือเชื่อมากของ SHL จากโรงงานเหล็กสู่มอเตอร์ไซค์โปแลนด์ที่น่าจดจำ มีอิทธิพลจากอังกฤษ เยอรมนี ย้ายโรงงานไปมาไม่รู้กี่รอบ ไปสร้างชื่อเสียงต่อที่อินเดียแบบไม่น่าเชื่อ และสุดท้ายก็ต้องปิดตัวในบ้านเกิดตัวเองเพราะนโยบายรัฐ
มันเป็นเรื่องของความพยายาม ความยืดหยุ่น การปรับตัวของผู้ผลิตนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ชี้ให้เห็นชัดเจนมากๆว่า ปัจจัยภายนอกโดยเฉพาะนโยบายรัฐในระบบเศรษฐกิจแบบนั้นน่ะ มีผลชี้ขาดจริงๆ
ครับ
ประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ ก็คือว่า พอเราเห็น RAJDOOT ที่อินเดียซึ่งก็คือ SHL M11 แปลงร่างไปเนี่ย มันอยู่ได้ยาวนานมากถึงปี 2005 ก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าวันนั้นในปี 1970 ไม่มีการตัดสินใจให้ SHL หยุดผลิตในโปแลนด์ไปซะก่อน ป่านนี้แบรนด์ SHL มันอาจจะพัฒนาต่อไปเป็นอะไรได้อีกบ้างในโปแลนด์เองหรือในตลาดยุโรป น่าคิดนะคะ